ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แปดแปด Sport News นะคะ
Niggas in my grill tryna phase me.
คำเตือนนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยควรได้รับคำแนะนำ ในคลิปนี้มันอาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองเนี่ยควรให้คำแนะนำนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้เด็กนั่งดูคนเดียวละ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวสารฟุตบอลดีๆกับทางเรานะคะ วันนี้เราจะพามาชมฟาบริซิโอนะคะ เผยเหตุผลที่แมนยูเนี่ยพลาดได้ตัวเฟเดริโก้นะคะ เรามารับชมไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงฟาบริซิโอ นักข่าวสายกีฬาชื่อดังของอิตาลีนะคะ ยืนยันว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดต่อขอซื้อตัวเฟเดริโก้นะคะ แมนยูเนี่ยเขาอยากได้ตัวซานโชมาร่วมลุยตารางบอล แต่ด้วยเรื่องค่าตัวที่สูงเกินไปนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยต้องมองหาตัวเลือกอื่น ซึ่งเฟเดริโก้เนี่ยคือแผนสำรองของพวกเขา แต่ว่าแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีนะคะ ยังอยากที่จะเล่นในอิตาลีต่อไป ทำให้การย้ายทีมเนี่ยไม่เกิดขึ้น โดยทางฟาบริซิโอเนี่ยเขาเผยว่าแมนยูเนี่ยต้องการตัวเฟเดริโก้เป็นอย่างมาก และพยายามที่จะเซ็นสัญญาให้ได้ แต่ติดที่ตัวนักเตะเนี่ยเขาอยากอยู่ในบ้านเกิดต่อไป จึงเลือกเล่นให้กับยูเวนตุส ทั้งนี้นักเตะทีมชาติอิตาลีตกลงย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสด้วยสัญญาของการยืมตัว สอง ปี พร้อมด้วยออปชั่นซื้อขาดในช่วงตลาดนักเตะวันสุดท้ายพอดีเรามาดูทางด้านแมนยูกันบ้างนะคะ ว่าทางแมนยูเนี่ยเขาต้องการตัวเฟเดริโก้จริงๆหรือเปล่านะคะ ก็ได้มีข่าวออกมานะคะ ว่าแมนยูเนี่ยทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกจ้องจะคว้าตัวเฟเดริโก้ปีกทีมชาติของอิตาลีนะคะ ในฤดูกาลนี้หากสโมสรเนี่ยไม่ได้ตัวซานโชนะคะ ปีกทีมชาติอังกฤษของดอร์ทมุนด์นะคะ ที่รู้จักกันทั่วซานโชเนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายอันดับหนึ่งของแมนยูกับการเสริมทัพของสโมสรเมื่อจบซัมเมอร์นี้ ข่าวออกมาทุกวันว่าเอ็ด วูดเวิร์ดรองประธานฝ่ายบริหารของแมนยูนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสโมสรเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะทุ่มเงินมากมายมหาศาลกับการเสริมทีม เนื่องจากผลพวงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ดีดของซานโชไม่แน่นอนแล้ว จึงมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยเขาใช้แผนสำรองเตรียมสอบถามเฟเดริโกดาวเตะทีมชาติอิตาลี ที่มีการเล่นได้ดีของต้นสังกัด กับการทำประตูไป หก ประตูกับอีก ห้า แฮตทริกในฤดูนี้ และคิดว่าเฟเดริโกเนี่ยมีค่าเหนื่อยแค่ หกสิบเอ็ด ล้านปอนด์แค่นั้น สำหรับปีกวัย ยี่สิบสอง ปี สามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง ทั้งเกมรุก ปีกซ้าย ปีกขวา และกองกลางฝั่งขวาด้วย
Stop.
ทีนี้เรามาดูประวัติของด้านทางเฟเดริโกกันบ้างนะคะ ว่าประวัติของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เฟเดริโกนะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวอิตาลีนะคะ เขาเล่นอยู่ในตำแหน่งปีกให้กับยูเวนตุสในเซเรียอานะคะ จากการยืมตัวของสโมสรร่วมลีกอย่างฟิออเรนติน่าและทีมชาติอิตาลี เฟเดริโกเนี่ยเขาชอบเล่นในตำแหน่งปีกแต่เขาเนี่ยก็สามารถเล่นกองหน้าได้ จากการที่เขาลงเตะไป ยี่สิบสอง นัดทำไป เจ็ด ประตู เฟเดริโกเนี่ยเขาติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ตอนปี สองพันสิบแปด ลงเตะไป สามสิบเอ็ด นัดทำได้ สาม ประตู จุดเริ่มต้นการเข้าวงการลูกหนังของเฟเดริโอ เริ่มจากทีมเยาวชนของ ยู เอส ตอนปี สองพันสอง เฟเดริโกเนี่ยเขาได้รับการสอนจากตำนานทัพฟิออเรนติน่าจึงพัฒนาฝีเท้าทำให้ได้ตามรอยเท้าพ่อขั้นแรก กับการได้ร่วมทีมเยาวชนฟิออเรนติน่าตอนปี สองพันเจ็ด และได้สัญญาอาชีพครั้งแรกในปี สองพันสิบหก เรามาดูเรื่องราวและผลงานกับทีมชาติชุดใหญ่ของเขากันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แม้ว่าจะถูกเรียกติดทีมชาติในเดือนมีนาคม คริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ฟาเดริโกถูกเลือกติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของเวนดูล่า ในนัดกระชับมิตรที่พบกับซานมาริโนที่เอมโปลีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เขาได้ลงเล่นนัดแรกให้กับทีมชาติอย่างไม่เป็นทางการในนัดนั้น ช่วยให้อิตาลีเอาชนะไปได้ถึง แปด ประตูต่อศูนย์ เดือนมีนาคม คริสตศักราช สองพันสิบแปด เขาถูกเรียกติดทีมชาติครั้งแรกในการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ภายใต้การคุมทีมของบาโจ ในนัดกระชับมิตรที่พบกับอาร์เจนตินาและอังกฤษ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เขาได้ลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก ในนัดที่พบกับอาร์เจนตินา ซึ่งอิตาลีพ่ายแพ้ไป สองประตูต่อศูนย์ เขาทำประตูแรกในนามทีมชาติเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ในนัดที่เปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนีย เก้า ประตูต่อหนึ่ง ในนัดสุดท้ายของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือก ภายใต้การคุมทีมของโรแบโต ซึ่งในนัดนั้นเขาทำแฮตทริกให้กับซีโร และริกาโต และมาเดือนมิถุนายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เฟเดริโกเขามีชื่อติดทีมชาติ ชุดลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบ เขาได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำนัดจากยูฟ่าในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่อิตาลีเอาชนะเวลส์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้อิตาลีเนี่ยผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม และเรื่องราวที่จบลงไปนะคะ ก็คือข่าวฟาบริซิโอนะคะ เผยเหตุผลที่แมนยูเนี่ยพลาดได้ตัวเฟเดริโกนะคะ เราจะกลับมาพบกับข่าวสารฟุตบอลกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ช่องของเรานะคะจะมีเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับชมกันทุกวันนะคะ ช่องเราไม่ได้มีแค่ข่าวสารฟุตบอลอย่างเดียวนะคะ ช่องของเรายังมีโปรแกรมบอลทีเด็ดบอลผลการแข่งขันและไฮไลท์บอลให้ท่านได้ติดตามรับชมกันนะคะพรุ่งนี้เราลงคลิปเวลาเดิมนะคะ ใครไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆกับทางเรากดติดตามไว้ สวัสดีค่ะ กิจกรรมท้ายคลิปนะคะ เรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันนะคะ เราจะให้ทายว่าทำไมเฟเดริโกเนี่ยเขาถึงไม่ย้ายไปอยู่กับแมนยู ถ้าใครสนใจอยากร่วมสนุกและลุ้นรับรางวัลกับทางเรานะคะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หรือจะแอดไลน์ที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ หมดเวลาทายผลพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรง แล้ววันนี้นะคะเราก็มีเว็บพนันบอลออนไลน์และเกมคาสิโนออนไลน์มาฝากนะคะ และเว็บนั้นก็คือเว็บ ยูฟาเบท หนึ่งหกแปด นะคะ เว็บเขาเนี่ยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ ฝากถอนอัตโนมัติ ฝากถอนโอนไวบริการประทับใจ ต้องยูฟาเบท หนึ่งหกแปด สนใจสมัครคลิกเลย